เพราะว่าสารีบุตรนั้นเป็นผู้ เลิศด้วยปัญญา เขาก็เลย แล้วก็อย่างหนึ่งท่านก็มีทรัพย์อยู่ เท่าไหร่สิบแปดโกดโกดหนึ่งก็คือ สิบล้านหนึ่งร้อยแปดสิบล้านนะ ลูกทั้งหมดบวชบวชอ่ะ พระสารีบุตร มีน้องอยู่หกคนสำเร็จอรหันต์หมดส่วนสุดท้ายก็คือ อ่าพระเรวัตสามเณรเรวัต สามเณรที่สำเร็จอรหันต์มีอยู่ เก้าท่านนะครับสามเณรเรวัตสสีวลี สุมาณสาวลีเกสระ พวกนี้ จะเป็นสามเณรที่สำเร็จอรหันต์ อันนั้นฆราวาสก็สำเร็จอรหันต์ได้ครับ สามเณรก็สำเร็จอรหันต์ได้ แต่ว่าฆราวาสนี่ถ้าสำเร็จอรหันต์แล้วเนี่ยถ้าไม่บวช จะต้องนิพพานคือคือตายครับ แต่ว่าถ้าไม่ไม่บวชก็คือ ต้องตายถ้าถ้าบวชแล้วไม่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 ตาย ไม่ไม่นิพพานก็ มันนิพพานมีสองนิพพาน นิพพานที่มีหมดกิเลสแล้วก็หมดสิ้น อายุไขก็ นั่นได้แต่ว่าอันนี้หมดอากิเลสแต่ว่ายังมี ดำรงชีวิตอยู่ได้อันนั้นก็อีกประเภทหนึ่ง มันก็พระสารีบุตรเนี่ยท่านบวชมาแล้วสิบห้าวัน สำเร็จอรหันต์ก็อยู่ได้ แล้วก็ โมคคัลลานะ บวชมาเจ็ดวันก็สำเร็จอรหันต์ก็อยู่ได้ แล้วก็ ในครั้งก่อนก็ท่านเป็นฤาษี นามว่านารัฐะครับแล้วก็ได้ ทำบุญแล้วก็ตั้งความปรารถนาไว้ ขอให้เป็นอัครสาวกเบื้องขวาเป็นผู้เลิศด้วยปัญญา โมคคัลลานะก็เป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายผู้เลิศด้วย อิทธิฤทธิ์อันนั้นพอมาเกิด บ้านของพระโมคคัลลานะอยู่ห่างนี้ไปหกกิโล มาเกิดแล้วก็ได้เป็น บุญทุกอย่างก็อยู่ที่การกระทำอยู่ที่การสร้าง ไม่ได้มาแบบง่ายๆแล้วก็ไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญเป็นเหตุเป็นปัจจัย เหมือนกับเราทุกวันนี้อยู่ได้อย่างดีมีความสุขก็เป็นเหตุ เรียกว่าบุเบกตะปุญญาตาบุคคลที่ได้มีทำบุญทำกุศลไว้ ก็จึงได้รับ ส่วนบุญส่วนกุศลนั้นอันนั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเราไม่มีเหตุไม่มีบุญไม่มีกุศลเนี่ยมันก็ ทำยังไงก็ไม่ได้ไม่เจริญไม่เจริญ แล้วก็ ไม่มีไม่มีความสุข ยิ่งเราสะสมไว้บ่อยๆสุโขปุญญะอุสโยการสั่งสมบุญนั้นนำสุขมาให้ เราสั่งสมบุญไว้แล้วก็ตักน้ำใส่ตุ่ม ตักไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เต็มตุ่ม บุญกุศลก็เหมือนกัน ถึงโอกาสถึงเวลามันก็มันก็เต็มได้ อันนั้นก็สิ่งสำคัญที่เราทำไว้ ทุกวัน ทุกๆวันเราได้ทำบุญทุกๆวันเราได้รักษาศีลทุกๆวันได้เราได้เจริญสมาธิ อันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยยกวัดไปอยู่ที่บ้าน ยกวัดไปอยู่ที่จิตใจของเราให้เรามี มีบุญให้มีปัญญาให้มีสติ นำพาให้เกิดบุญเกิดกุศลได้ ศีลก็เป็นศีลที่ ในจิตใจ มีเจตนางดเว้นก็เรียกว่าเป็นศีลที่บริสุทธิ์เจตนา เจตนานั้นเป็นสิ่งสำคัญไม่ต้องเป็นศีลที่สมาทานไม่ต้องเป็นศีลที่ ทำ ไม่ให้ด่างพร้อยทุกอันนั้นหรือว่าสิ้นวันได้เวลาแต่ว่ามันมีทุกๆวันทุกๆนาทีก็เป็นสิ่งที่สำคัญ